พวกเขากำลังจะมา วันรวมพลังเด็กดี V-Star ดาวแห่งความดี ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ครั้งที่ หก ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ขอเชิญทุกท่านร่วมสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับเด็กดี V-Star ด้วยการนำของขวัญ เช่น สมุดปากกา กระติกน้ำ กระเป๋า อุปกรณ์กีฬา มาแจกให้กับเด็กๆกันนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด หรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง และ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก สาม สาม สอง เด็กดี V-Star ดาวแห่งความดี ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก คือผู้ที่จะมาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้ศีลธรรมหวนกลับมา เจริญรุ่งเรืองในผืนแผ่นดินไทย และโลกใบนี้ให้เป็นโลกแห่งสันติสุขอย่างแท้จริง
คอยอย่าได้รอช้า รักษาคุ้มครองโลกของเรา